สวัสดีค่ะ Tarot Whisper 20 วันนี้นะคะ ก็จะเล่น Pick a Deck เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาในหัวข้อของเขาคิดถึงเราไหมนะคะ จะเป็นได้ทั้งคนที่เลิกคุยกันไปแล้วนะคะ หรือตอนนี้ยังเป็นแฟนกันอยู่แบบ Puppy Love อะไรเงี้ย อยากรู้ว่าเขาคิดถึงเราไหม มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ เป็น Wheel of the Year นะคะ Tarot นะคะ Morgan Gear นะคะ แล้วก็ Classic Tarot เป็นแบบเล็กจิ๋วเลย เรามาดูทีละกองนะคะ อันนี้กองที่ 1 เดี๋ยว นะกองที่ 1 โอเค นะคะกองที่ 1 นะ กองนี้กองที่ 2 นะคะ แล้วก็กองสุดท้าย เป็นกองแบบเล็กจิ๋วนะคะ จะเป็นกองที่ 3 ไซส์ไพ่นี่จะเล็กจิ๋วแตกต่างกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 1 กันเลยนะคะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ เขาคิดถึงเราไหมโอเค เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันนะคะ มาดูนะคะว่าเขาคิดถึงเราไหมนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะคะเรามาดูกันค่ะ เขาคิดถึงเราไหมนะคะ โอ๊ย10 ดาบ เดี๋ยวค่อยขยายความ Wheel of Fortune นะคะ Hermit Two of Swords แล้วก็ King of Pentacles นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่กองที่ 1 นะคะ King Ten of Swords อันเนี้ยมันหมายความว่าเขาคิดถึงเราไหมนะ คือตอนนี้เขาเหมือนเราอาจจะมีการแยกกันไปที่มันเจ็บปวดแสนสาหัสนะ หรือแบบเราเป็นคนบอกเลิกเขาหรือว่าเราแบบ เหมือนแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนเราทิ้งเขาอ่ะเราเลิกกับเขาเราทิ้งเขานะทิ้งแล้วเขาก็ยังมีภาวะของความเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะมีการที่ ตอนนี้คือเขาก็ค่อนข้างสงบนิ่งนะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ยังส่องยังสืบเราอยู่นะ แล้วก็ยังแบบ มองว่าบางทีเราอาจจะยังมีการบล็อกกันอยู่ไหมคะ ที่เขา contact เรามาไม่ได้อะเขาก็รู้สึกว่าแบบติดต่อไม่ได้ มีความเศร้า มีความอยากจะสืบเงียบๆ หาทางสืบส่องนะคะ King of Pentacles คือยังมีความมุ่งมั่นมั่นคงกับความรู้สึกเราอยู่นะคะ ก็คือยังไม่อยากไปไหนนะ อยากอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่โดนบล็อกนะ คิดถึงมากนะ มองว่าคิดถึงมากเพราะว่าโดนบล็อกนะ ติดต่อไม่ได้นะคะ โอเค แล้วความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ในอนาคต Five of Wands Four of Wands Four of Pentacles นะคะ The Moon Nine of Swords ภาวะในอนาคตก็คือเอาจริงๆเหมือนคุณและเขาอาจจะเป็นคนชอบเอาชนะซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีใครยอมใคร ประมาณว่าใครจะ อดทนได้มากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆเนี่ยเหมือนเขาก็ยังเฝ้าดูคุณอยู่ ยังไม่มองใครเพิ่มเติมนะ คืออาจจะเคยแบบ วาดฝันอนาคตไว้ร่วมกัน หรือสร้างบ้านอยู่ด้วยกัน หรืออารมณ์ประมาณนี้ค่ะ อยากจะย้ายมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แต่เหมือนพอฝันมันไม่ได้เป็นตามที่ plan เอาไว้ แต่ว่าก็ยังเตรียม plan นั้นอยู่รอเราอะนะคะ ก็รอโอกาสที่จะให้โอกาสเนาะ แล้วก็บางทีคิดมากหรือแบบไม่พยายามไม่สนใจอะแต่มันเหมือนมีเรื่องคุณเข้ามาแบบให้คอยนึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดนะคะ โอเค นี่ก็คือกองแรกเนอะ ยังไงก็คิดถึงนะ แต่ถ้าคุณยังบล็อกกันอยู่นะ เขาติดต่อไม่ได้เขาก็ยิ่งทรมานนะคะ โอเค เรามาดูกองที่2กันนะคะ กองที่2รูปดาวนี้เนาะ เป็นมอร์แกนเกลียนะคะ มาดูว่าเขานะคะคิดถึงเราไหมนะคะ เขาคิดถึงเราไหมมาดูกันค่ะ5ใบ เนื่องจากไพ่เล็กนิดนึงนะคะ เขาคิดถึงเราไหมได้ The World ค่ะ King of Swords Knight of Pentacles นะคะ Devil แล้วก็ The Magician นะ เขาคิดถึงเราไหม อยากพูดคุย อยากติดต่อ อยากสื่อสาร มีความดึงดูดกันมากนะคะ แล้วก็เหมือนยังไงก็ยังแบบ เหมือนกับคุณคือคนในใจยังคิดถึงนึกถึง ถึงแม้ว่าพยายามแสดงออกว่าพยายามไม่สนใจนะ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วอะค่ะ ยังดึงดูด ยังมีความมั่นคงให้คุณอยู่นะ จริงๆเขาเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อยากพูดคุยอยากสื่อสารแล้วก็ยังติดอยู่กับคุณอยู่นะ จะยังไงก็ถึงแม้ว่า จะพยายามตัดใจนะคะ หรือว่าภาพลักษณ์อาจจะดูเหมือนตัดใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่จริงๆอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารอยากเจอตัวนะคะ ยังมีความหลงไหลยังคงอยากนึกถึงอยากเจอ อยากให้อยู่ในความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นนะคะ และความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ คู่นี้ไม่ได้บล็อกกันนะ แต่คู่แรกเนี่ยคิดว่าบล็อกกันนะ ความสัมพันธ์ของ คนที่เลือกกองที่2ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นอย่างไรได้9ดาบ Empress นะคะ โอเค Ten of Cups ค่ะ Chariot Seven of Pentacles Four of Cups นะคะ กองเนี้ยคือถ้าสมมุติว่าไม่ใช่คนที่เลิกลากันไปนะ หรือบล็อกกันหรืออะไรถ้าไม่ใช่คนที่เลิกลากันไปหรือว่าไม่ได้คุยกันนาน ถ้าเป็นคนที่ยังมีสถานภาพที่คบกันอยู่ เขาหลงไหลคุณมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างอยู่ในช่วงขั้นเริ่มต้นเอางี้ดีกว่าเนาะ ภายในอนาคตนะคะ คู่ของคุณจะเป็นยังไงก็คือจะค่อนข้างมีความสุขอบอุ่นให้แก่กัน เพราะคุณคือ Empress ของเขา คือแบบเป็นผู้หญิงในใจ เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนฉลาดคนเก่ง คนใช้ชีวิตแบบสบายนะคะ แล้วก็เขานึกถึงอนาคตข้างหน้าคืออยากไปต่อนะ แต่บางเรื่องจุดเสียของเขาก็คือเขาเป็นคนคิดมาก บางทีเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยหนีปัญหานะคะ หรือว่าแบบชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนหนีปัญหาหรือว่าเวลาทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่เรื่องคุณอะวนเวียนอยู่ในหัว คือเหมือนมองว่าจริงๆอะน่าจะเป็นคนที่เหมือน ขี้หึงก็ได้นะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ แล้วก็แบบเหมือนค่อนข้างหลงไหลคุณเลยทีเดียวแหละ คนไพ่กองนี้นะ หลงไหลรัก อยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ เวลามีปัญหาก็พยายามฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน แต่ติดปัญหาอย่างเดียวคือเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วเวลาคิดเยอะคิดมากเนี่ยก็ จะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาตรงนั้นไปเลยอะเนาะ แล้วปัญหาส่วนใหญ่ที่เขาคิดที่เขานึกถึงก็จะเป็นเรื่องความรักซะส่วนใหญ่ คือขี้หึงขี้หวงขี้แบบ จะทะเลาะกันเรื่องหึงหวงบ่อยนะคะ มากกว่าเพราะเขาหวงคุณหลงไหลคุณเยอะมากนะ กองนี้คิดถึงแล้วก็หึงหวงเยอะทีเดียว แต่พลังงานของคนกองนี้น่าจะเป็นคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นคุย เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ไม่น่าจะใช่คนที่แบบบล็อกกัน หรือห่างกันไปแล้ว ถ้าเป็นคนที่ห่างกันไปแล้วนะ ได้ถ้าเลือกกองนี้ก็คือเขาอยากพูดคุยกับคุณนะ เพราะยังมีความรู้สึกหลงไหลคุณอยู่นะคะ แต่มันเหมือนเด่นชัดในเรื่องของคนที่เพิ่งคบกันพูดคุยกัน ก็มีการวางแผนถึงอนาคตร่วมกันนะ แล้วก็หึงหวงคุณค่อนข้างเยอะ มักจะทะเลาะกันหรือว่า ระแวงกันเรื่อง เสน่ห์นะของคุณนะคะ โอเค ก็คือคิดถึงนั่นแหละหึงหวงด้วย กองที่3นะคะ เล็กเข้าไปอีกนะ กองนี้ เล็กเข้าไปอีก ประมาณ นิ้วโป้งนะคะ หัวข้อคือเขาคิดถึงเราไหมนะคะ 5 ใบ เขาคิดถึงเราไหม Ten of Wands Six of Pentacles นะคะ Tower King of Swords Knight of Swords ได้ไพ่ดาบ ไพ่ไม้เท้า โอเค มองว่ากองนี้นะ มีเรื่องทะเลาะกันกระทันหันแล้วจบกันไป อาจจะจบกันไปแบบจริงจังก็ได้นะคะ เพราะว่า จบกันแล้วเหมือน คือง่ายๆ เริ่มจากปัญหาเยอะก่อนนะ ปัญหาเยอะแล้วเขาอาจจะแบบให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าคุณ ทำให้เหมือนกับทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ รู้สึกว่าเขาไม่ให้ความสำคัญแล้วก็ คุณเป็นคนเด็ดขาดอะนะ คุณก็ตัดสินใจโชะเลยว่าแบบไม่ไปต่อ ไม่เริ่มต้นแล้วก็หนีหายไปเลย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบตัดจบ เพราะว่าไม่เห็นความสำคัญของฉันใช่ไหมนะคะ ก็ไปเลยเหมือนกันนะ แต่มองว่าเดิมมีปัญหาเยอะอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะไปนะคะ กองนี้เขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม มองว่า อันนี้คือแบบเมื่อกี้น่าจะเป็นสถานการณ์ของคุณมากกว่านะ เดี๋ยวดูว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม Eight of Wands ค่ะ Chariot Hermit Page of Wands Six of Cups เขาคิดถึงคุณไหม มองว่าเขาก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร แอบส่องเงียบๆนะ อยากเดินหน้าต่อไปเลยนะ แล้วก็ ยังมีการมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ คือก็ยังเห็นเป็นพี่เป็นน้อง เป็นอะไรที่แบบว่าเอ็นดูดูแลได้อยู่นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ เดี๋ยวขอขยายอีกนิดนึงเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคนกองนี้คะ อ๋อ Three of Swords มีปัญหาอะไรกันนะคะ นี่นะ มีปัญหาอะไรกัน เขารู้สึกว่า King เป็น Three of Swords คือแบบ รักมีปัญหา รอโอกาสนะ คิดมาก เครียด คิดมากนะคะ Queen of Swords จะบอกว่าทั้งเขาและคุณน่ะ ก็ตัดกันเหมือนกันนะ มีเรื่องราวนะคะ คือคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะ เป็นปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ แล้วก็ทำให้คุณคิดมาก แล้วคุณก็คิดที่จะตัดเขาออกไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่ลึกๆอ่ะ คือตัดจริงนะ แต่ลึกๆอ่ะรอว่าเมื่อไหร่แบบจะติดต่อมา อยากจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเขาก็ตัดและเห็นเป็นพี่เป็นน้อง แต่ก็อย่างที่บอกสืบส่องนะคะ ตัวคุณก็เหมือนพยายามจะก้าวเดินต่อไปอ่ะ คือเหมือนกับว่าพยายามหาช้อยใหม่ๆในชีวิต หรือว่าพิจารณาคนอื่น แต่ว่า ใจลึกๆก็รอเขาอยู่ดีนะคะ อ่ะ ขอสรุปอีกทีละกันนะ กองนี้รู้สึกว่าอาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ต่างคนต่างตัดนะคะ อ่ะ มาดูว่าเขาคิดถึงคุณไหม ขอคำสุดท้ายอีกทีนะคะ กองไพ่นี้นะคะ เขาคิดถึงคุณไหม Eight of Pentacles Nine of Wands Page of Cup โอเค เก้มองว่าอย่างนี้ คือพอจบกันไปแล้วอะค่ะ มันมีการตัดกันออกไปต่างคนต่างจะตัด แต่ว่าฝ่ายคุณอะยังมีการรอลึกๆนะ มีการรออยู่ ตอนนี้เขาเนี่ย คือนานๆนะ หรือว่าเริ่ม คือมีบ้างที่นึกถึงคุณ คิดถึงคุณนะ แต่พยายามจะแบบ โฟกัสงานเต็มที่เลยค่ะ พยายามทำงานให้หนัก นะ แล้วก็พยายามแบบเหมือนลุยงานให้หนักหน่วงมากนะคะ นานๆ เวลามีอารมณ์ความรู้สึกคิดถึงคุณเนี่ย ก็จะไป โถมงานให้มันหนักกว่าเดิมนะคะ จะบอกว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงมีบ้าง พยายามอยู่ในช่วง คืออยู่ในคนที่เลือกไพ่กองนี้อยู่ในช่วงระหว่างตัดกันนะคะ อยู่ในช่วงระยะทำใจ ตัดกันนะ ฝ่ายหนึ่งรอ ฝ่ายหนึ่งก็พยายามตัดให้ได้จริงๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ 3 กองที่วันนี้เรามาดูกันเนาะนะคะ ก็ตรงไม่ตรงยังไงฝากเพื่อนๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เล่าเรื่องรายละเอียดของตัวเองมาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ